อ้าวอ้าวมื้อนี้มาบ้านน้องเขยอ้าวเบิ่งเบิ่งเอาละละเต้นเร็วเต้นเออยกมือพร้อมหน้าเอ
นี่ย้อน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  เต้นเต้นเต้น ยกมือสอง้มือนั่น
ยโอ้ยมวนมวนหลาย
เฮ็ดจังสิลูก
เออเออโอเคครับ
ยกมือเออเออเออเต้นย้อนย้อนนี่ไว้
เอ อเบิ่งเน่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  เต้นกันอ่า
ย้อนน้ำนี่แม่หรอ
อันนี้ก็แม่ดองอ่ะยกมือขึ้นด้วยกันเจ้า เออยกมือขึ้น
สองมือเลยวะ
เออสองมือโลด อันนี้ก็พ่อครัวหัวปลาคือเก่ากำลังเฮ็ดพ่อครัวหัวปลาอืมอืมหัวหน้าเพิ่นกำลังหาโอ้ยมาบ้านเพิ่นเมือง ตอนรับกับเขาวกับน้ำบ่อึดบ่อยากพี่น้อง เบิงเบิงเบิงหุ่นหุ่น
นี่เขา
หุ่นเตรียมพร้อมนั่งกันเด้อสิได้กินข้าวนำกันเบิงหุ่นโอ้ย
บ่มีเก้าอี้บ่มีโต๊ะให้กินข้าวเนาะ
เตรียมพร้อมเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเบิงโอ้ยนี่ล่ะธรรมชาติดีแล้วธรรมชาติแบบบ้านนอกเฮานี่ล่ะแซ่บบ่ต้องอายอืม
พี่สุพี่สุยกไอ้เนี่ยมาวางนี่
อืม เบิงหุ่น ของกินเพียบ
พอวางวางเลยโอ้ยอย่าวางไกลมากวางตรงนี้มองนี้เธอมานี่นึง
อืมอ้าว มา เบิงเบิงเบิงทั้งโคกทั้งเบียร์ เบียร์สร้างทั้งสปายมา มากินน้ำกันเด้อค่ะ เด้อกันทะละล่มค่ะ อืม กันทะละล่ม นี่ละเจ้าภาพ นี่น้องเคยอ่านี่แม่เพิ่นเออนี่กันนี่ล่ะญาติพี่น้องเพื่อพี่น้องเพิ่นจ้า แซ่บแซ่บน้ำกันค่ะพี่น้อง